มีคนบนหัวผมเต็มเลยพี่ อัดคลิปปะ
มาพี่นำให้
แป๊บนึงนะยังไม่รู้ตัวเลยแป๊บนึง
ให้ปลาแฟดปะล่ะ
พี่ปาได้ไหม ตาย
ลบลบลบปีกปีก
เยอะมีเยอะมี
โอ้ยโบซ่าเฮียหัวกูแตกเลย
โอ้เยอะป่ะพี่
ตายปะ ไอ้
ที่บ้านเราด้วย ไม่ได้แก๊งเดียวพี่
ว่าเดียว หลงตี
มันทุบแล้วว่ะทุบแล้วว่ะมันทุบมันเริ่มทุบแล้ว แอบอยู่ในซอกอันนั้นใช่ป่ะ
เนี่ยพี่ผมยิงมันตายตรงเนี้ยเลยเนี่ย แล้วศพมันไปไหนอ่ะ
สองร้อยเมตร ตาย
ศพมันอะ
เอ ที เค หนึ่งร้อยตาย
คือพอตอนเกิดปุ๊บมัน ชอบค้างอ่ะ
ตาย
ปิดไม้ไว้ก่อน พี่ไปดูถ้ายิงจากบ้านไปอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยผมว่า
หมดดิควายเฮีย
คือรู้ละรู้ละตอนนี้รู้ละหายข้องใจละ อ้าวไม่อยากรู้เหรอ ได้จะบอกไว้เลย บอกคนรู้เลย
ใครพี่ยังไม่รู้จักเลย
เออได้
ตายหนึ่งไปไปเลยโห
อันนี้ใช่ป่ะ
ยาเนี่ยนะหน้าผมเนี่ย อ่าอ่าอ่า
สองตัวอีกตัวอีกตัว
อ๋อใช่เหรอพี่สองตัวผมเห็นตัวเดียว
อ้า วควายเฮีย
เตียง
แต่พี่ทำดีพี่
โอ้ว่ะไอ้เหี้ย แล้วมีคนเนาะ
โง่ตายหนึ่งพี่
สวยน้องพี่เกิดหน้าบ้านเลยวะ
ตายสองพี่ ตายควายเฮียตายหนึ่งพี่
พี่โดนยิงพี่โดนยิง
ผมตายแล้วพี่ แม่งสองตัวไอ้เหี้ยนี่ยิงผมนะ ร้อนแล้วนะ
เฮ้ยกูบักกูไม่ตาย
พี่กล้ามันดิ
กูบักตาย
มันตายใช่ไหม
ไม่ไม่พี่บักพี่ไม่ตาย
ตายพี่มันตายตายตายมันตายแล้ว
ไม่ได้ครับบนเฮ้ยได้ปะวะไม่แน่ใจอ่ะ ลองดูก็ได้
ตายหนึ่ง
อยู่อีเวนต์กันเหรอ
รถมามีรถมาตามทาง ไอ้เหี้ยรถเป็นไหนวะ แคมป์จริงเหรอ
อืม ตายตายไหม
ไม่รู้
ยิงโดน
ผมแค่สลบผมไม่ตาย
เลือดไหลเลยนะ ไม่หาย ไม่อยู่หน้าผมพี่
ไปไงวันเนี้ย
ตายตาย สองตัว
โอ้
ตายสองหมดพี่
ไหน
จะหมดละเจ็ดสิบ
เฮ้ยมันมันวับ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 มันวับไงเนี่ย เนี่ยเนี่ยอ้าวพี่มียิงโป๊ะ
โอ้ไอ้เหี้ย ขวางปืน
ท็อปก๊อตโง่
มันวิ่งพุ่มไม้
บอกพี่ อยู่ข้างใน
ไม่มีกระสุน
โอ้พี่โดนว่ะด็อกบาร์ยิงไอ้เหี้ยผมยิงตัวในนี้เลย
ตรงไหน
โอ้เอ้า
น่ะใครอยู่เสื้อส้มขึ้นขึ้นบันได
เสื้อส้มไหน
เสื้อส้มขึ้นบันได
พี่พี่
ขึ้นบันไดพี่สองคน
โอเคแล้วก็เสื้อส้มอีกตัวหนึ่งอยู่หลัง
อีกตัวยังไม่มีไม่มียิงเลย
เจอ ยังไม่ใช่
ตายหนึ่ง
โอเค
โอเค
โคตรไกลเฮีย
ชื่ออะไร
เอากูอีกแล้ว
เห็นไหมเจ๊
เอากูอีกแล้ว เดิมเดิมหินเดิมเลยหินเดิมเลย
หินหน้าหินริมเขาไปพี่ใหญ่
เออ
เนี่ย
ตอนนั้นดิไอ้กล้อง
พี่กีเปล่าพี่ตัวเปล่าเหมือนกันนะ
กล้องสายไอ้เหี้ย
กี่บาเลต
มันจะเอาผมอ่ะ
พี่วิ่งพี่วิ่ง
ระวังมันอยู่หน้าพี่ มันอยู่หลังเห็นละ
ฆ่ามันให้ได้ดิ
ตายตาย
สวย มีเก็บบาเลต
เดี๋ยวพี่ เราไปทำกันดีเนาะ
อ๋อเห็นแล้ว ปวดแตกไอ้สัสแค่นี้ไหนวะเนี่ย
ตาย
แชมป์
ตาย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 
มันสร้างเตียงไว้นี้นี่
วิ่งไปตัวเปล่ามันก็รอด
ตาย
อีกตัวนึงอ่ะเพื่อนมันละ
เออหาอยู่ โอ้บ้านอีกสองบอกเลยว่ะ
มาเลย
เล่นกันตรงหมู่บ้านใช่ไหม
ไปหาพี่พันย้ายให้หน่อย
เฮ้ยมันยิงมายิงมาอีก
ตรงไหนวะ ที่มันตรง เห็นอะไรเห็นอะไร ตรงเดินมันอยู่ตรงเดินนี้ ตายหนึ่ง พี่ผมขอต่อยผมขอต่อย
มามา
ที่แม็กโม่ โดนโดน โดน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 
ตายเหี้ย
ไม่โดนกูเตะตาย
จริงอ่ะ